นี่
ออกไปเต้นกับใครเหรอวันเนี้ยพรุ่งนี้มาเรียนนะ
เด็กเสิร์ฟนั่นน่ะนุ่นรู้ป่ะใครร้องอ่ะ เด็กเสิร์ฟ
พ่อครัว
เออ
เขาบอกว่าเพื่อนพ่อครัว
ร้องยังดีเลย
นุ่นให้รางวัลเขาด้วย
เหรอ
ใช่
แล้วไม่ให้รางวัลผู้ชายคนอื่น
แก
เขาร้องเพลงเพราะดี
โทษโทษโทษ
อ๋อ
ถ้าเขาจะไปครับขอบคุณครับ
ทำนี่สบาย
อุ้ยขอบคุณครับคุณแม่
ว้าย
แม่น้อยประเดิมไปแล้วนะ
พ่อใจเย็นเขาบอก
หนูว่าไอ้ร้อนไหมไม่ร้อนเลยก็พี่หนูอ่ะเล่นลิเกหนู
มีให้รางวัลผู้ชายได้ไงลูก
ก็พี่
ให้รางวัลคนอื่นได้ไง
ครับ เขาร้องเพลงเพราะดี
มีผู้หญิงมาร้องที่นี่ร้องเพลงเพราะยังไม่เคยให้รางวัล บอกตรง ทุกคนฝากบอกตรงด้วยนะครับ ว่าด้วยเรื่องของครอบครัวที่มันร้องเพลงเพราะอะ
ให้หนูหนึ่งเทา
เพราะว่าเราต้องหารางวัลเองแหละ ใครจะมาให้เราละ
ไม่งอนหรอกหนูไม่เคยงอน นะไม่เคยงอนนะ จริงไม่เคยงอนเลย เพราะว่า ดูไปก่อนดูไปก่อน
ขอบคุณ5ใบทองเอ้ย5 ใบแดงครับ
ไม่ จ้า ไม่จ้า
ขอบคุณ 5ใบแดงนะครับ
ไม่จ้า อ๋อ ไม่งอน
ชีวิตมันมีความสุขกันน่าดูเลย
ไม่งอนไม่จ้าไม่นี่ไม่จ้า พี่นุ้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 เขาจะบอกอะไรให้ฟังจริงๆเรื่องจริงเขาจะเล่าให้ฟัง พี่นุ้พี่นุ้
เอานะครับ
พี่นุ้ไอ้กินอันนี้ไม่เจอ
ผมขอให้เตี่ย หายไวๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับที่นี้ขอบคุณพิซซ่า
พิซซ่ามันอร่อยเนาะมันนัวเนาะ
ตานี่
ออกไปเต้นกับใครเหรอวันเนี้ยพรุ่งนี้มาเรียนนะ
เด็กเสิร์ฟนั่นน่ะนุ่นรู้ป่ะใครร้องอ่ะ เด็กเสิร์ฟ
พ่อครัว
เออ
เขาบอกว่าเพื่อนพ่อครัว
ร้องยังดีเลย
นุ่นให้รางวัลเขาด้วย
เหรอ
ใช่
แล้วไม่ให้รางวัลผู้ชายคนอื่น
แก
เขาร้องเพลงเพราะดี
โทษโทษโทษ
อ๋อ
ถ้าเขาจะไปครับขอบคุณครับ
ทำนี่สบาย
อุ้ยขอบคุณครับคุณแม่
ว้าย
แม่น้อยประเดิมไปแล้วนะ
พ่อใจเย็นเขาบอก
หนูว่าไอ้ร้อนไหมไม่ร้อนเลยก็พี่หนูอ่ะเล่นลิเกหนู
มีให้รางวัลผู้ชายได้ไงลูก
ก็พี่
ให้รางวัลคนอื่นได้ไง
ครับ เขาร้องเพลงเพราะดี